แผ่นรองเมาส์ตัวใหม่แต่ชื่อเก่าจาก Padsmith ครับ เป็นแผ่นสาย control ที่ขายดีมากๆครับ เขาไม่ได้เอากลับมาทำใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่เขามีการอัปเกรดสเปคให้มันดียิ่งขึ้นครับ แต่จะอัปเกรดอะไรบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมเดียจากช่อง ppd channel นะครับ แผ่นรองเมาส์จากแบรนด์ Padsmith ครับ ชื่อรุ่น The Temple of Dream นะครับ หรือว่าชื่อไทยคือวิหารแห่งความฝันนะครับ ตอนนี้ครับเขาได้ออกเวอร์ชัน Remaster นะครับ ก็จะเป็นการที่นำรุ่นที่เคยขายหมดไปแล้วนะครับนำกลับมาทำใหม่ แล้วก็มีการอัปเกรดบางส่วนนะครับที่ทำให้น่าใช้มากขึ้นนะครับ ผมขอเล่าก่อนว่าเจ้า Temple of Dream เนี่ยมันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ผมยกให้ติดอันดับหนึ่งในห้าแผ่นรองเมาส์สาย control ที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือตัวผมเป็นคนที่ชอบแผ่นสาย control อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับเขามีความเร็วที่สำหรับผมผมคิดว่ามันเหมาะสมกับตัวผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีลวดลายที่เท่มากๆนะครับ แบรนด์ Padsmith ครับนำเข้าโดยร้านไมมอนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปสอยได้ในทุกช่องทางนะครับ ตัวกล่องนะครับเวอร์ชัน Remaster จะมีการปรับปรุงจากตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษแบนๆแข็งๆนะครับ ก็เวลาออกมาจากกล่องก็สามารถใช้ได้ทันทีนะครับ ซึ่งเวอร์ชันแรกตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์มันก็จะถูกม้วนมานะครับ เวลาเอาออกมาจากกล่องก็ต้องเอามาคลี่ก่อนนะครับ มันก็จะมีความม้วนเล็กๆหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่มีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะครับ ตรงตัวกล่องนะครับเขาจะเขียนเลยนะครับ Control Mouse Pad ซึ่งเป็นแผ่นรองเมาส์สาย control แน่นอนครับ นี่เป็นหน้าตาของ The Temple of Dream เวอร์ชัน Remaster นะครับ ซึ่งจะมีลวดลายเหมือนกับเวอร์ชันก่อนเด๊ะๆเลยนะครับ เนื้อผ้าก็เหมือนกันนะครับ เนื้อผ้าก็จะมีความเหมือนกับเวอร์ชันก่อน ผมขอแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแผ่นรองเมาส์นิดนึงนะครับ ส่วนตัวผมนะจากคนที่ใช้งาน gaming gear มาหลายตัว ใช้งานแผ่นรองเมาส์มาหลายตัว ผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์น่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้เมาส์นะครับ เมาส์อ่ะเราจะพูดเสมอใช่ไหมครับว่า shape is king นะครับ ก็คือรูปทรงมีความสำคัญที่สุดนะครับ แผ่นรองเมาส์สำหรับผมก็เหมือนกันนะครับ การที่เราเจอแผ่นรองเมาส์ที่มันเข้ากับเรา เข้ากับสไตล์การเล่นของเราเนี่ย มันก็จะทำให้การยิงของเราการเล่นของเราดีขึ้นจริงๆนะครับ เจ้า Temple of Dream นะครับ เป็นหนึ่งในแผ่นที่ผมใช้แล้วผมเล่นดีขึ้นครับ สเปคของแผ่นรองเมาส์ครับ มีความกว้างประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ มิล แล้วก็สูง สี่ร้อยยี่สิบ มิลครับ แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่ มิลครับ ซึ่งทางร้านไมมอนนะครับเขานำเข้ามา สอง ขนาดนะครับ ก็คือขนาดเนี้ยเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ อีกขนาดหนึ่งก็เป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ร้อย เซนเลยนะครับ ถือว่าเป็นแผ่นยาวๆนะครับ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ ห้าร้อย มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเท่ากันคือ สี่ มิลครับ ตอนแรกเลยครับ ผมมีคำถามว่าเจ้า Remaster ตัวเนี้ยมีความแตกต่างกับเวอร์ชันแรกยังไงนะครับ อันนี้คือแผ่นเวอร์ชันแรกนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้คือเรื่องของสีนะครับ ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะตัวเนี้ยผมใช้มานานแล้วหรือเปล่านะครับ ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นสีแบบขุ่นๆหน่อย อันเนี้ยก็จะมีความสดใสของสีมากกว่านะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอายุการใช้งานหรือเปล่า เพราะว่าแผ่นตัวเนี้ยผมก็ใช้มาระยะหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของลวดลายเรื่องของขนาดเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดคือเรื่องของพื้นยางด้านล่างนะครับ เวอร์ชันแรกครับเขาจะเป็นพื้นยางจากธรรมชาติธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งพื้นยางตัวเนี้ยเราจะเจอในแผ่นรองเมาส์ทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรครับ ก็มีความนุ่มๆธรรมดา มีความหนึบๆของพื้นธรรมดานะครับ แต่เวอร์ชัน Remaster ครับเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นยางโพลียูรีเทนนะครับ ก็ เขาจะเรียกว่า พี ยู นะครับ มันจะมีความหนึบมากกว่าเดิมนะครับ จะมีความหนึบมากกว่าเดิม แล้วก็จะมีพิมพ์คำว่า Padsmith ด้วย ซึ่งมีความสวยกว่าแน่นอนครับ เรื่องของความนุ่มนะครับ ด้วยความที่เขามีพื้นยางที่ต่างกันอ่ะ ผมจะไม่บอกว่า สอง ตัวเนี่ยมันมีความหนานุ่มที่เท่ากันนะครับ ผมรู้สึกว่าเวอร์ชัน Remaster มันจะมีความฟูของยางมากกว่า รู้สึกเวลากดไปแล้วเราสามารถกดนิ้วได้อยู่อะนะครับ แต่เวอร์ชันแรกครับ เอานิ้วกดมันก็จมได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีความนุ่มๆมากกว่า ส่วนมันจะส่งผลต่อความเร็วไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่ส่งผลต่อความเร็วนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยมีความเร็วที่เท่ากันนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ทั้งสองตัวนี้มีความเร็วที่เท่ากัน เพียงแต่รู้สึกว่าเวอร์ชัน Remaster จะมีความฟู จะมีความนุ่ม จะมีแรงที่สามารถกดได้อยู่มากกว่าเวอร์ชันแรกนิดนึงนะครับ เอาจริงๆแทบแยกไม่ออกนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เวอร์ชัน Remaster มีความนุ่ม มี feeling การสัมผัส มี feeling การใช้งานที่ดีกว่าเวอร์ชันแรกครับ เรื่องของแรงยึดเกาะนะครับ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะครับ อันนี้ผมออกแรงดันเท่ากันจริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันแรกอ่ะจะมี ความเลื่อนมากกว่านะครับ ไอ้ด้านขวาเนี่ยเวอร์ชัน Remaster จะมีความหนึบมากกว่าเวอร์ชันแรกอะถ้าผมเอาออกแรงดันจริงๆ เรายังพอเลื่อนได้อยู่นะครับ อีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ คือเรื่องของการเย็บขอบครับ ด้วยความที่เวอร์ชัน Remaster เขาจะใช้เป็นยาง พี ยู นะครับ มันจะทำให้การเย็บขอบอะสามารถทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ตัวขอบเวอร์ชัน Remaster นะครับ พื้นผิวจะอยู่ระดับเดียวกับตัวแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ แต่ตัวเวอร์ชันแรกอะมันยังมีความนูนๆ มีความสะดุดสะดุดอยู่ เวลาเอานิ้วไปลูบยังรู้สึกถึงความสะดุดอยู่ แต่เวอร์ชัน Remaster มันจะเป็นแนวเดียวกันเลย เป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ขอบจะมีความบางกว่า แน่นอนครับ มันจะไม่รบกวนต่อข้อแขนของเรานะครับ เวลาเอาแขนถู เอาแขนสีก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเกรดจากเวอร์ชันเดิมครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องของแพ็กเกจนะครับที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เจ้า Temple of Dream ตัวนี้จะเป็นแผ่นสาย control นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ผมตีเป็นความเร็วนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมจริงๆนะครับ คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดอย่างผมไม่เป็นไร ผมรู้สึกว่าความเร็วจากศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ช้าสุด สิบ เร็วสุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า Temple of Dream น่าจะอยู่ที่ประมาณสามนะครับ ความเร็วประมาณสาม คือมันเป็นแผ่นสาย control จริงๆเลย แต่มันไม่ได้เป็นผิว control ที่มีความหนืดอะไรนะครับ คือเราก็ใช้งานเมาส์ปกติแหละ แต่เวลาเราจะหยุดเมาส์ตัวเมาส์มันจะมีความนิ่งในการหยุดนะครับ เวลาสะบัดเมาส์นะครับ แล้วจะเปลี่ยนเป้าซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีพลังในการหยุด มีแรงในการหยุดนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแผ่นสายไฮบริดทั่วไปนะครับ เวลาเราหยุดเมาส์เนี่ย พวกแผ่นสายไฮบริดทั่วไปที่ไม่ได้มีพลังในการหยุดมากนักนะครับ มันก็จะมีความสั่นๆของเมาส์หน่อย แผ่นสาย control นะครับ เวลาผมสะบัดไปปุ๊บแล้วผมหยุดตัวเมาส์เนี่ย เป้าเล็งอ่ะมันจะมีความนิ่งเลย มันจะไม่ส่ายยึกยักยึกยักนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อดีของแผ่นสาย control แล้วก็พื้นผิวของ Temple of Dream นะครับ ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกับแผ่นรองเมาส์ทั่วๆไปนะครับ คือมันจะเป็นพื้นผิวที่เรียบก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดเอานิ้วไปสัมผัสจริงๆ มันยังรู้สึกถึงความ สักๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ จากภาพที่ผมได้ซูมไปเนี่ย pattern การเย็บของด้ายมันจะมีความแปลกๆนิดนึง มันจะแตกต่างกับแผ่นรองเมาส์ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ confirm เลย มันจะเหมือนเป็นรูๆหน่อยอ่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมครับสำหรับผมนะครับ เวลาผมใช้งานเมาส์นะผมจะใช้ส่วนนี้สัมผัสกับแผ่นรองเมาส์แล้วก็ส่วนนี้เหมือนกัน มันจะเป็นส่วนที่ช่วยผมควบคุมเมาส์นะครับ เวลาผมสะบัดเมาส์อะไรประมาณเนี้ยผมก็จะใช้ส่วนนี้เบรกเหมือนกัน เวลาจะเบรกเมาส์ส่วนตรงเนี้ยมันจะสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์เลยอุ้งมือก็เหมือนกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมใช้ในการควบคุมเมาส์เหมือนกันนะครับ เออเวลาเอาสีหรือถูไม่ได้รู้สึกถึงความระคายเคืองอะไรนะครับ ตัวแผ่นมันมีความเรียบนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนพวกพื้นผิวกระจกนะครับ คุณภาพงานพิมพ์นะครับสวยเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของงาน art ครับสวยเหมือนเดิมนะครับ วิหารแห่งความฝันตัวนี้ออกแบบโดยศิลปินที่ชื่อว่าคอนเรดี้นะครับ ผมขอยกแผ่นสาย control ตัวอื่นๆนะครับ มาลองเปรียบเทียบเรื่องของความเร็วแล้วก็ความรู้สึกในการใช้งานดูนะครับ แผ่นทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับมีลักษณะมีสเปคที่ค่อนข้างแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องของลวดลายเรื่องของผิวผ้า เรื่องของโฟม เรื่องของการเคลือบผิว การไม่เคลือบพื้นผิวนะครับ ซึ่งแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่โดยรวมผมรู้สึกว่ามันเป็นแผ่นสาย control เหมือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมก็จะไม่ฟันธงนะครับว่าตัวไหนมันดีที่สุด เอาเป็นตัวไหนที่ผมชอบแล้วกัน จริงๆผมชอบทั้ง สี่ ตัวนะครับ แต่เราก็ต้องพิจารณาในด้านต่างๆเหมือนกันนะครับ เรื่องของโฟมตัวนี้เป็น พี ยู ที่มีความหนึบพอสมควรแล้วก็มีความสวยเหมือนกัน เจ้าโลกาไมมอสก็เป็นโฟมโพรอนที่มีแรงดูดซับแรงกระแทกที่ดีพอสมควรนะครับ เจ้าเซทันโปนะครับก็จะเป็นแผ่นที่มีมาตรฐานสูงนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นของโฟมสูงนะครับ หรือจะเป็นเจ้า พี บี จากแว็กซี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเอกลักษณ์สูงนะครับ แล้วก็มีความหนานุ่มมากที่สุดนะครับทั้งสี่ตัวนี้ครับมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วครับผมได้ลองเปรียบเทียบไว้แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ แต่หน้าที่นี้นะครับต้องยกให้ Temple of Dream ครับ เพราะว่าเป็นแผ่นสาย control ที่มีทั้งความสวยแล้วก็ประสิทธิภาพที่สูงครับ ขอเล่าสั้นๆเกี่ยวกับความรู้สึกในการใช้งานนะครับ แน่นอนผมก็ไปเล่นมาหลายเกมนะครับ ทั้งเกมที่ต้องอาศัยการเคลื่อนเมาส์ไวๆนะครับ อย่างพวก The Final พวก overwatch สอง นะครับ ถึงแม้ตัวนี้จะเป็นแผ่นสาย control ก็จริงนะครับ บอกกับคนที่เล่นเมาส์ช้าๆ แต่ผมได้ลองไปเล่นมาไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ การสะบัดการล็อกเป้าอะไรต่างๆทำได้ดีมากๆนะครับ ค่า stopping power ก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมมากๆนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นเกมอย่าง valorant นะครับ แน่นอนทำผลงานได้ดีมาก เอาจริงๆนะครับ ผมไปเล่นทั้ง สาม เกมทำผลงานได้ดีทั้ง สาม เกมเลยนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งครับบอกเลยว่าต้องยกเครดิตให้ Temple of Dream ครับ เรื่องของราคาครับ เจ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ หรือแบบยาวเนี่ย จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมมันถึงถูกกว่า เพราะว่าตัว สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ เขาจะไปใช้พื้นยางแบบเวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่งเป็นยางธรรมชาติ feeling การสัมผัสมันก็อาจจะไม่ดีเท่าเวอร์ชัน Remaster ตัวนี้นะครับ เวอร์ชัน Remaster มีการเปลี่ยนยางนะครับ ซึ่งมันทำให้ feeling ดีขึ้นนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เว็บไซต์ micemod dot gg นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Shopee ก็ได้ ซึ่งผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้ว Temple of Dream นะครับ เป็นหนึ่งแผ่นที่ผู้ติดตามของผมเนี่ยถามมาบ่อยมากๆนะครับ ว่าเขาจะเอามาวางขายอีกเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย เขาได้วางขายจริงๆแล้ว ถ้าใครพลาดเวอร์ชันแรกไป ผมแนะนำให้ซื้อเวอร์ชัน remaster ตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ชอบแผ่นสาย control นะ เพื่อนๆก็อาจจะมีคำถามนะครับ ถ้าเรามีเวอร์ชันแรกอยู่แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนมาซื้อเป็นเวอร์ชัน remaster ไหมเอาจริงๆนะครับเวอร์ชันแรกก็เป็นสุดยอดแผ่นสาย control ที่ผมชอบมากๆอยู่แล้ว ประสิทธิภาพมันก็ยังดีอยู่นะครับ เพียงแต่เวอร์ชัน remaster มันจะมีการอัปเกรดหลาย ๆ ด้านนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเล่นดีขึ้นก็ได้ อาจจะนะครับ อาจจะ อย่างน้อยอ่ะอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของพื้นยางด้านล่าง เขามีการเปลี่ยนพื้นยางด้านล่างที่ดีขึ้น แน่นอนมันก็จะทำให้แผ่นรองเมาส์เวอร์ชัน remaster ดีกว่าตัวก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่มากนะนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวอร์ชันแรกอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ในการเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่เดือดร้อนหรือว่าใครอยากจะลอง feeling ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ก็แนะนำเวอร์ชัน remaster ครับ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำอีกรอบก่อนปิดคลิปนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนแผ่นรองเมาส์สาย control เล่นเกมแนว Tactical Shooting พวก valorant พวก ซี เอส ทู เป็นหลักนะครับ ยิ่งควรจะต้องใช้แผ่นรองเมาส์สาย control ตัวนี้มาก ๆ เลยครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับวิหารแห่งความฝันลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ